สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมและตอนนี้ท่านผู้ชมได้มาอยู่กับผมนอตภีมพสิษฐ์อีกครั้งแล้วนะครับผมและตอนนี้ท่านผู้ชมได้มาอยู่กับเกม Ark Survival Evolved การผจญภัยครั้งใหม่ครับผมในวันนี้ก็จะเป็นการผจญภัยของเจ้าโทราโนดอนนะครับผม ซึ่งเจ้าโทราโนดอนนะครับผมมันก็คือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ครับผมใครที่เข้าใจผิดว่ามันคือไดโนเสาร์จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผม มันก็คือสัตว์เลื้อยคลานบินได้นี่เองครับผมเจ้าโทราโนดอนนะครับผม ซึ่งความพิเศษของมันนะครับผมเจ้าโทราโนดอนนะครับผมก็คือหมุนตัวกลางอากาศครับผม ซึ่งการหมุนตัวกลางอากาศของเจ้าโทราโนดอนนะครับผมมาที่ตั้งค่าครับผมแล้วก็ มาตรงที่บรรทัดที่สามครับผม Reload Attack ครับผม แล้วก็ให้กดเข้าไปตรงนี้ครับผมจะเป็นการให้เจ้าโทราโนดอนมันม้วนตัวกลางอากาศครับผม นี่เป็นแบบนี้ครับผม เฮ้ยได้เวลาผจญภัยกันแล้ว ลุยกันเลย ไปลุยกันเลยเจ้าโทราโนดอน เมื่อกี้เห็นอะไรนะ อ๋อไอ้เล็บยาวมาเลยเล็บยาวหาตั้งนานเลย นี่นะ อ่ามาดิ อ้าวโจมตีไม่ได้เหรอ โอ้มันลงจอดแล้วโจมตีไม่ได้ฮะ มาดิ มาไม่ได้ดิเล็บยาว มาดิ นะจับให้ฉันให้ได้แล้วเล็บยาวมาดิ นี่นะ อืมควบคุมลำบากหน่อยนึงนะ คือว่าทางจะควบคุมลำบากหน่อยนิดนึงแต่ก็ต้องทนแหละ เซนดับของซะหน่อย นี่โอเค เฮ้ยลุยกันต่อ มาต่อเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ป่าเมซอน บินไปต่อเลย ลุยกันต่อลุยกันต่อ โอ้โหเจ้าคอยาวมันโผล่มาจากไหนกันเนี่ย เราต้องบอกกันว่าเทอราโนดอนนี่มันทำการหลบหลีกกลางอากาศได้ด้วยและแถมการหมุน spin แบบนี้นะครับผมมันสามารถทำ damage กับไดโนเสาร์ได้ด้วย นี่อย่างเจ้าสามขาตัวนี้ครับผมมันเพิ่งโดนเทอราโนดอนทำ damage ใส่ครับผม นี่สุดยอดไปเลยเจ๋งมาก เฮ้ยบินต่อไป อืมบินไปเลยรอบๆเกาะอาร์คแห่งนี้ ลุยเลยลุยรอดโอเค ค่อยๆบินต่อไปค่อยๆบินต่อไป สปินทีนึง นี่สุดยอด เอาอีก สุดยอดไปเลย
Spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round.
โหอันโลซอรัส โอ้ โหบินจิกใส่มันด้วยโอ้โหตามมาตั้งสามตัว ไงดี มันแล้วสิงานนี้มันแล้วสิ มันแน่งานนี้นี่ จิกมันทยอยจิกกันไปแต่ทีละตัวทีละตัว นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เสร็จแล้วแหละโอ้โหอีกตัวนี้ก็กัดด้านหลังตัวนึงก็มาลุมกัดโอ้โหกระเด็นไปปลิวไปเลย ไปไหนละโอเคเหลือตัวเดียวสินะ เอายังไง เอาไง นี่หงายหลังไปเลย ด้านหน้านะคงจะเป็นเกาะคาโน่สินะ เอ๊ไปต่อ บินต่อเลย บินไปต่อโอเค ลัดเลาะทะเลนี่ต่อไปข้ามไปอีกฝั่งนู้น อืม รู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นทางไปดินแดนหิมะสินะ เฮ้ยบินข้ามไปเลย โอเค ได้เวลาลุยแล้วสปิน ไปเลยนนทราโนดอน ระวังอันตรายให้ดีๆเตรียมพร้อมแล้วนะเจ้าทาราโนดอน ไปเลยบินไปเลย โอ้หิมะตกมันเกิดอะไรโอ้ยอย่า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 พึ่งไปแถวนั้นไม่แน่ใจว่ามีอันตรายหรือเปล่าต้องคอยระวังไว้แถวนี้เถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ มันอยู่ดินแดนหิมะกันแล้ว อืม มีอะไรให้ทำอยู่อีกไหมนะ มีอะไรให้ทำอีกไหม ไม่มีสินะ ด้านล่างนั่นคืออะไรเนาะอ๋อเจ้าแรดขนนี่เอง ไปสปินทาราทาราโนดอน อย่างเท่เลยอย่างกับเครื่องบินรบในหลบกระสุนปืน แน่สปิน โอ้โหด้านหน้ามี supply drop มีตั้งหลายจุดเลยที่เห็นตอนนี้เนี่ย เห็นเยอะมาก โอ้ยโอ้โหบินชน ก็คุมทิศทางให้ดีๆหน่อยสิ ขอโทษครับ โอเคบินต่อไป ให้เสียงอะไรอ่ะโอ้แจ็คพอตไททานโนซอรัส ไอตัวเดิมเลยนี่ว่าโอ้โหมันโผล่มาจากไหนกันเนี่ย แจ็คพอตมาเจอพอดี เฮ้บินไปเลย บินข้ามผ่าพายุหิมะนี้ต่อไป นายต้องทำให้ได้นะเจ้าเทอราโนดอน นายต้องทำให้ได้ ลุยต่อไป โหฝนตกนะเนี่ย โหหมอกลงหนาเชียว นี่หมอกลงด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหหนามากเลยหมอกลงหนาหนามาก หมุนสปิน ระวังตัวดีๆด้านหน้าเจ้าคาโน่ คาโน่ เฮ้ยมานี่ มาทางนี้เจ้าคาโน่เขาอยู่ทางนี้ นี่แป๊บเดียวตายเลย อีกัวโนดอนเหรอ เสียงอะไรเอ่ย เฮ้ยเจ้าพาราซอนหนีอะไรมาเนี่ย มันวิ่งหนีใครมาเนี่ย มีอันตรายแถวๆนี้หรือเปล่าเนาะ โอเคสปิน บินต่อนั่นน่ะเจ้าอาเจนทาวิส นี่เรียกร้องความสนใจซะหน่อย มาเลยสองรุมหนึ่งมาเลย มาดิสองรุมหนึ่งมาดิเจ้าอาเจนทาวิส มาดิ มาดิสองรุมหนึ่งเลยนะ มาดิ อีกตัวหนึ่งเรา อีกตัวหนึ่งไว้ไหน นี่แน่ เฮ้ยเห็นเงาอะไรข้างบนแป๊บๆหรือว่าตาฝาดไปเองเฮ้ยไม่ฝาดนี่ว่าเจ้านกยักษ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาที่นี่ได้ไงเนี่ยมาที่นี่ได้ไง ไหนเทียบไซส์กันดิเทียบไซส์กันหน่อย โหต่างกันเยอะเลยเจ้าเควสซอลมันตัวใหญ่กว่า สมกับชื่อนกยักษ์จริงๆสมกับชื่อเป็นนกยักษ์จริงๆตัวใหญ่กว่าเจ้าเทอราโนดอนอีก สุดยอด อืมแถมมันยังได้ฉายาอีกนะว่า Ark Airline สายการบินแห่งอาร์คด้วยนะเจ้าเควสซอลเนี่ยเจ้านกยักษ์ตัวเมื่อกี้ ตัวมันใหญ่มากแถมยังบรรจุคนได้ โอ้ที่นี่อืมมันอยู่หน้าผาหิมะสินะเนี่ย ต้องระวังตัวดีๆแถวนี้อันตรายอยู่ทุกชุมมาก อันตรายนี่ไปอยู่ทุกแห่งหนเลยฮะ พายุหิมะก็ยังโหมกระหน่ำกันอยู่ต่อไป โอเค มีอะไรอีกไหม ด้านล่างเหมือนเจอกับเจ้าอาเจนทาวิสอีกนะ โอ้โห สุดยอด บินสลอยอยู่กลางอากาศได้ด้วย อย่างเท่เลยเจ้าเทอราโนดอน อืม โอเค ไปเลย ฟิว ฟิว spin spin your head นะครับ ฟิว โอเค มีไดโนเสาร์ตัวไหนตัวอื่นบ้างไหมเอ่ย อยู่ไหนกันเอ่ย โอ้โห เสียงอะไรอะ เจ้าชาลีเหรอ ไหนลองดูลาดดาวแถวนี้ ก็ไม่มีอะไรฮะ นี่ เป็นต่อไปเฮ้ย โอ้โห ลอดผ่านวงฝ่าดงต้นไม้ นี่ บิน โอ้โห ทะลุต้นไม้ได้ด้วย สุดยอดเลย ด้านหน้านั้นมันภูเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่านั่น สูงเหลือเกิน เจ้าเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่า ไปดูสักหน่อยดีมั้งแหละหรือว่าเป็นที่เดิมที่เรามา น่าจะอย่างนั้นอ่ะ ที่เดิมที่เป็นที่ที่เดิมที่เราได้มาเนี่ย โอเค บินต่อไปเรื่อยๆ ไปที่อื่นกันบ้างดีกว่า บินต่อไป speed ให้เต็มที่ เร่ง speed ให้เต็มที่ อืม speed ก็ได้เต็มที่เท่านี้แหละเนาะ บินเร็วที่สุดแล้วมั้ง เวลตามซะด้วยนะเราเนี่ย นั่นไงเจอแล้วเจ้าทีเล็ก มาเซ่ เอาเซ่เจ้าทีเล็กเข้ามาเลยเซ่ จะกินแมมมอสอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก นี่ อืม นี่เสร็จแน่ๆแล้วสู้กันในน้ำอีกนะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลำบากจริงๆ เอ้า ยังไง ยังไง บักเหรอ แมมมอสบักแมมมอสติดบัก นี่ ในสุดก็กำจัดเจ้าทีเล็กได้ ต้องใช้วิธีเห็นทีเผลออย่างนี้ อืม ต้องใช้วิธีหลอกล่อเห็นทีเผลอสิเนาะทีเล็กมันถึงจะเสร็จเราเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว โห ไททัน ไททัน ไอ้สไปโน สไปโน นี่ หลอกล่อมัน โอ้โห ไอ้ไททันแกอย่าเพิ่งเดินมาทางนี้ดิแกอย่าเพิ่งเดินมา ไททัน รีบๆเดินห่างไปจากแถวนี้ก่อนดิ เดี๋ยวนะสไปโนแกจะหนีไปไหนแล้วจะหนีไปไหนอย่าหนีลงน้ำนะ เอานั่นไงไปไม่ได้ละหนีลงน้ำโอ้โหสไปโนเอ้ยยังไงดียิงจากหลังแกอ้าวใช้อาวุธบนหลังแกไม่ได้เจ้าเทอราโนดอนอะไรมันจะเป็นเวรกรรมอะไรขนาดนี้เวรกรรมอะไรขนาดนี้เนี่ยไปต่อบินขึ้นไปถึงเขาลูกนี้แล้วไม่รู้ว่าจะเจอสิ่งที่ตั้งใจไว้หรือเปล่าเนี่ยจิกแกไอ้เจ้ากีก้าเนี่ยอืมเจอกีก้าเดี๋ยวให้มันให้เดี๋ยวให้เจ้าเทอราโนดอนบินเฉียวใส่ซะหน่อยบินเฉียวแล้วไปจิกหัวมันซะหน่อยสิไปไหนหมดบั๊กหรือเปล่านี่หรือไม่ก็บั๊กอยู่ใต้ก้อนหินอ่ะอืมโอเค supply drop นี่เอาเก็บดีไม่เก็บดีนะอืมต้องลงต่อสินะเนี่ยอ้าวเลื่อนเลื่อนอืมไม่เอาดีกว่าแถวนี้เลื่อนคอยระวังให้แพทย์ภัยอันตรายต่างๆให้ดีบินมาอยู่แถวๆภูเขาหินนี่คงไม่มีอะไรสิเนาะลงมาด้านล่างหน่อยเฮ้ยเห็นอะไรเป็นตัวต่อนี่ก็เครื่องบินรบเลยฮะตัวเทอราโนดอนเนี่ยได้ยินเสียงคำรามมันแต่ไกลเฮ้ยไอเทอร์ระเบิดไอเทอร์ระเบิดอย่าคิดนะว่าฉันบินอยู่ข้างบนแล้วฉันไม่เห็นแกไอ้นกปีกสั้นไอไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยบินขึ้นไปบินขึ้นกลางอากาศออกไปบินต่อโอ๊ยชนต้นไม้อีกแล้วระวังระวังหน่อยดิบินชนต้นไม้เนี่ยไอ้เล็บยาวเหรอไอ้เล็บยาวเหรออืมมาดิงงเด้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 เล็บยาวจ้างให้ก็จับไม่โดนงงเด้งงเด้เฮ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนเนี่ยโอ้โหสองรุมหนึ่งเลยอีกแล้วเหรอนี่มาจากไหนหลบหลีกได้หลบได้หลบได้แน่จริงเข้ามาให้ถึงตัวดีหลบได้นี่มาเป็นแพ็คคู่เลยนะโดนไปหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะสองรุมหนึ่งอีกแล้วอ่ะ มาดิ โดนทั้งสองตัวเลย นี่มาดิไปนั่นหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่ง โอ้โหมันกำลังลงจอดมันมองไม่เห็นศัตรู เสร็จแล้ว มองไม่เห็นศัตรูดีนักใช่ไหม บินต่อ สปินต่ออืมอย่างชอบเลยท่าสปินเนี่ย นี่แน่ นี่แน่สปิน บินอยู่ท่ามกลางเหนือป่าอเมซอน ด้านล่างมีอะไรเนาะโฉบเหยื่อซะหน่อยดีกว่า นี่ ลงมาโฉบโดนเจ้าพาซอ นี่แน่ นี่บินต่อไป นั่นล่างคืออะไรนั่นแหละโอ้โหไอ้แรปเตอร์ไอ้แรปเตอร์ อย่าให้ได้เจอกับเจ้าอาเจนทาวินะเดี๋ยวจะหิ้วลงไปทิ้งในทะเลซะเลย นี่ บินต่อไป บินเหินฟ้าถลาลม เอ ไปต่อ มันอยู่แถวชายหาดโขดหินฮะแถวนี้ เป็นอะไรที่มันดูคุ้นๆมากเลยคุ้นมากเลยไม่คุ้นอ่ะเจอบ่อยมากแล้วแถวนี้ เอ้ ไปเลย โอ้ยชนต้นไม้ ทำไมลองดูซิว่าการสปินทำอะไรกับต้นไม้ได้ไหม โอเคเอาใหม่เอาไปที่ นี่ตัดต้นไม้ได้ด้วย สุดยอดนะมันเจ๋งมาก พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะได้ยินเสียงพาราซอใครโดนใครทำร้าย อืม บินราบๆหน่อยก็ได้บินอยู่ในที่ราบๆแบบนี้ ไอ้ดินโล ไอ้ดินโล อ้าวไอโอวิลัปเตอร์ มันจากไหนกันนี่มันนึกว่าดินโลอีก ดินโลโผล่มาสามตัวว่าแล้วเชียร์มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัว ไอ้พวกนี้ได้ได้ฉายาอยู่ว่าเป็นดินโลหมาหมู่มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัวอยู่แล้วเด ไอชาลีขี้เมากับไอแรปเตอร์จอมโหดโอ้โหเกือบตกน้ำไปแล้วไงล่ะ อืมนี่เจ้าคอยาว ไปสู่เสาเขียวกันนะ ปีนกันต่อไป โอ้ ไอ้ฟาสเก้ามีคู่กับเขาด้วยฮะ แหมแล้วทิ้งให้เจ้าเทอราโนดอนเป็นโสดอยู่คนเดียว ไป อย่าไปสนใจมันนะไป แรปเตอร์แพ็คคู่เลยโอ้โหอิโนสุเกะเสร็จมันแน่ ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรขาวๆไอ้ทีเล็กนี่เองเองมาทำอะไรแถวเสาเขียวเนี่ยฮะ ไอ้ทีเล็กแกมาทำอะไรแถวเสาเขียวเนี่ยฮะแกมาทำอะไร มาทำอะไรแถวนี้ ออกมาคนเดียวฉันไม่ได้มาเที่ยวหรือไงเนี่ยแต่นี่แกมาทำร้ายไดโนเสาร์ตัวอื่น ไล่ทำร้ายเขาไปทั่วเลยเอ้าโอ้โหโดนคอยาวเข้าไปด้วยเอ้า มามามา นี่นะ คอยาวเราโดนลูกโป่งกับเขาไปด้วยนี่ โดนวงล้อสปินนิดเดียวนี่โดนไปด้วยกับเขาเลย อืม ด้านล่างนี่มีอะไรอีกไหมฮะ ไม่มีสิเนาะ ไป มันไม่มีอะไรให้ทำเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้เจ้าสเตโก บินเฉียวไปไอเล็บยาว เดี๋ยวไอเล็บยาว อีกแล้ว โหจัดการกับฝูงดินโลก่อน เล็บยาว มานี่ หันมานี่ ตายละตายก่อนโอเคท่านดินโล ไปไป จัดไป ไปต่อไปเลย นี่แล้วมาอยู่ที่ป่าเรดวูดโอ้โหด้านล่างฝูงเทอราโนดอน มีฝูงไอ้เทอร์เบิร์ดไอ้นกไก่ เค เอฟ ซี ด้วยฮะ นี่เราวนมาอยู่ที่เดิมเหรอเนี่ย ไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ย กลับมาอยู่แถวชายหาดเหมือนเดิม ลุยบินต่อ บินกันต่อ เข้าบุกป่าผ่าดงกันนะบินขึ้นเขามัน ได้วิวธรรมชาติเลยฮะอยู่มุมสูงนี้ ถ้าเกิดขึ้นไปสูงกว่านี้หน่อยแล้วก็มองลงมาด้านล่าง อย่างงี้ได้มันต้องได้อย่างงี้ กลับมาอีกครั้งที่ป่าเรดวูดแล้วนะ ไปที่อื่นบ้าง ฝั่งโน้น โอ้ ที่ฟาสเก้าต้องฟาสเก้า มาพออะไรแถวนี้ โอ้ยติดติดอ๋อโอเคหลุดแล้วอืมเมื่อกี้มันเว้าอะไรของมันนะ เฮ้ยนั่นล่างโห raptor โห raptor สี่ตั้งสี่ตัวเลย อันโลอันโลอันอันโลซอรัส แล้วเอ็งจะลงน้ำทำไมแล้วแล้วคราวนี้ถ้าไปต่อสู้กับแกเดี๋ยวเทอราโนดอนนี่โดนน้ำไม่ได้เดี๋ยวทำท่านตกน้ำอีก ช่างหัวมันแล้วกัน อืม อะไรกันเนี่ยวันเนี้ย ไม่ โอ้ยเซเซบินชนต้นไม้ เฮ้ย ดินโลดินโล นี่โดนไปทั้งสามตัวเลย ไอ้ดินโล มากันทั้งสามชาติไอ้แก๊งสามชาติดินโลหรือเปล่านี่ ดินโลไอ้ดินโล สไลด์ลงเนินอีกเอาเฮ้ย เฮ้ย raptor โอ้โหอยู่ดีกระโดดมาต่อหน้าต่อตาเห็นอีกโอ้โหด้านหลังโอ้โห raptor สามตัว อาดท่อ มันจะโผล่มาขนาดนั้นเนี่ย อะไรมาจากขนาดนั้น raptor อืมเถื่อนจริงๆไอ้พวกนี้โหดอย่างโหดเลย โผล่มาอย่างกันนินจาไอ้พวกนี้ โผล่มาโดยไม่ให้ใครรู้ตัวนี่มันทั้งร้ายจริงเลย อ้าวบินชนหินอีกชนต้นไม้ยังพอว่านั้นจะมาชนก้อนหินอีก ไป ตั้งฉายาเจ้าเทอราโนดอนนี่อยู่ว่าเครื่องบินรบราชนาวีศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่นั่นเนี่ยดูที่มันหลบหลีกกลางอากาศได้รวดเร็วมาก โอเคครับจบคลิปกันแล้วนะครับผมสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่ช่องของผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับลุยกันเลยเจ้าอาเจนทาวิทได้เวลาแล้ว ถึงจะบินช้าก็เถอะแต่ยังไงก็ฉันเชื่อว่านายต้องทำได้อยู่ดี เจอเหยื่อด้านหน้าแล้วโฉบเลยเข้าไปโฉบเลย นี่นั่นแหละ หยิบมันขึ้นมาแล้วก็ จัดการมาซะจัดการมากลางอากาศนี่แหละ ลุยกันต่อเลยไปลุยกันต่อ นั่นแหละนั่นอย่างนั้นแหละเจ้าอาเจนทาวิท โอเคถึงจะความเร็วไม่เร็วพอก็ยังไงก็ขอให้สำเร็จแล้วกัน โอเคหยิบมันขึ้นมาโอ้โหนี่มันการรวมร่างชัดๆเลย นี่นะจัดการมันซะจัดการเหยื่อมันซะ ผลด้านล่างเจ้าสไปโนด้านล่างเจอสไปโนเดี๋ยวรอก่อนเด้อ เดี๋ยวจะลงไปโฉบ โอเค นี่โฉบสักทีนึงแล้วก็ไม่ทำไปไม่รู้ชี้ไปก่อนดีกว่า โอเคเป้าหมายด้านหน้า อยู่ด้านหน้า โอเค เล่นเข้าไปแล้วก็คว้ามันขึ้นมา นี่ ทำการเอาเอากำลังกาย ขาขึ้นมาเลยเอามันมากระแทกกันบนอากาศนี้ เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆ